สถานธรรมห้วยหลาย มูลนิธิห้วยหลาย 12 นาฬิกากับ 34 นาทีแล้วนะครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษ ในโอกาสครบรอบ1 ปี ท่านอาจารย์ใหญ่ เซียวเหล่าหลงเฟยเซียนเหริน ท่านได้ดับขันธ์ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ที่สถานธรรมใหญ่ สายธรรมอุ่นหัว ศูนย์กลางงานธรรมห้วยหลาย ศรีราชา ได้อาจารย์ก็เมตตา จัดชั้นธรรมะ เพื่อรำลึกคุณของท่านเซียวเหล่าเซียนเหรินนะครับ วันนี้กิจกรรมรำลึกคุณเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วลูกหลานก็กำลังกินข้าว ญาติธรรมก็กำลังกินข้าวกัน นี่คือเมล็ดพันธุ์คนบุญที่มาอยู่ในสถานธรรมห้วยหลายแห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้กินเจ ขอบคุณมากๆเลยครับ ดีใจดีใจเนาะนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ในนามตัวแทนของทางสถานธรรมนะครับ ก็ขอขอบคุณญาติธรรมทุกท่าน น้องๆหนูๆทุกคนที่มาร่วมน้อมรำลึกพระคุณของท่านอาจารย์ด้วยกัน นี่เห็นแล้วเป็นภาพที่ประทับใจ คือความอบอุ่นของสายธรรม คนบุญ สายธรรมอุ่นหัวของสถานธรรมห้วยหลาย ศูนย์กลางงานธรรมศรีราชา